คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาแกรนด์เปียโนไปไว้ในบ้านหลังใหญ่ภัตตาคารหรู หรือว่าโรงแรมห้าดาวอิงแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ
โอเค
Yamaha C สาม ค่ะ
โอเค
รุ่นนี้นะคะมีจำนวนคีย์ทั้งหมด แปดสิบแปด คีย์มาตรฐาน แล้วก็มีความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร หรือว่า หก ฟุตนั่นเองค่ะ เมื่อพูดถึงแกรนด์เปียโนนะคะ ตัวนี้ถือเป็นรุ่นยอดนิยมเลยค่ะ การันตีด้วย best seller เมื่อเทียบกับแกรนด์เปียโนทั่วไปค่ะ เจ้าแกรนด์เปียโนตัวนี้นะคะ Made in Japan ค่ะ แล้วก็เป็นสีดำหรือว่า Polish Ebony ค่ะ ซึ่ง Ebony เนี่ยก็คือไม้มะเกลือนั่นเองค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมคะ มาลองฟังเสียงเจ้าแกรนด์เปียโนตัวนี้กันค่ะ ว่าจะไพเราะแค่ไหน คุณผู้ชมที่สนใจเปียโนรุ่น ซี สาม ตัวนี้นะคะ สามารถมาเลือกชมแล้วก็เลือกซื้อได้ที่เปียโนเซ็นเตอร์ถนนเพชรบุรีค่ะ รับประกันให้ ห้า ปีเลยค่ะ